สวัสดีตอนเที่ยงๆค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะพี่มิก็มีความรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะจกของแซ่บนะคะ <laughs> เลยยกหูโทรศัพท์นัดพี่อ้อยนะ บอกว่าเดี๋ยวเที่ยงนี้ไปกินส้มตำกันนะคะ ซึ่งจริงๆก็วันนี้เป็นวันทำงานของพี่อ้อยเขา แต่ร้านส้มตำเนี่ยก็คืออยู่หลังที่ทำงานพี่อ้อยนะคะ ก็เลยพี่มิจะไปแวะไปกินข้าวเที่ยงกับพี่อ้อยเนี่ยแหละช่วงระหว่างที่พี่อ้อยเขาพักเที่ยงเนาะพอพูดถึงส้มตำก็มีความรู้สึกว่าน้ำลาย <laughs> ปิดๆนะคะ คือว่าเจ้านี้เป็นเจ้าที่พี่มิชอบไปกิน อยู่แล้วนะคะ คือเมื่อก่อนอะตอนที่สมัยเป็นแอร์ อยู่ที่กาตาร์นะคะ ถ้าบินกลับมาเมืองไทยก็ถ้ามีโอกาสก็คือจะไปนะ ซึ่งร้านเขาเนี่ยก็มีขายเป็นเวลาด้วยนะคะ คือช่วงระยะเวลากลางวันแบบนี้ที่เขาจะขายเขาไม่ได้ขายตลอดทั้งวันไง มันก็จะมีช่วงเวลาอ่า ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ด้วยความที่เราเป็นลูกค้าประจำ <laughs> โทรไปจองโต๊ะได้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันแล้วกันนะว่า จะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ที่จอดรถมันจะไม่มีเลยที่แถวๆที่ทำงานพี่อ้อยนะคะ เดี๋ยวพี่หมีก็จะต้อง จอดไว้ที่ห้างแหละ แล้วก็ค่อยนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปค่ะ
กรุณารับบัตรค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่อ้อยมายัง
ยังเลย
ขายดีไหม ขายดีกำลังยุ่งอยู่เลย พี่อ้อยจองโต๊ะไหนไว้อะคะ ตอนนี้เลยใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็คือตลาดหลังกระทรวงการคลังนะ ร้านอาหารร้านส้มตำร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ขายดีมากๆนะ พี่มิก็มาก่อนเวลานะคะ เพื่อที่จะได้แบบมีที่นั่งนะ แต่จริงๆพี่อ้อยก็คือจองโต๊ะไว้ให้ก่อนได้แล้วล่ะ เดี๋ยวพอถึงเวลาพักเที่ยงจะเห็นว่าคนแบบมากันเยอะมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้เดี๋ยวพี่มิก็จะสั่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยมาก็จะได้กินพร้อมกันเลยค่ะ คุณพี่อันนี้คือไก่ไก่อะไรคะเนี่ย ไก่ย่าง ขอบคุณค่ะ คือว่าร้านส้มตำเนี่ยนะคะเขาไม่มีไก่ไก่ทอดไก่ย่างอะไรแบบนี้ขายเนาะเพราะว่าเขาเน้นขายแต่ส้มตำขายแต่ยำอะไรแบบนี้นะคะ
จ้ะ
อย่างที่บอกขายดีมากๆก็เลยนี่ค่ะเดินมาซื้อไก่อีกร้านหนึ่ง ขอแอบถ่ายหน่อยนะแม่
ค่ะ
อุ้ย เห็นแล้วแบบ ไอเอ๋ยเป็นไงบ้างสบายดีปะ
สบายดีจ้ะ
สบายดี
เห็นนางจะมานี่แหละมกรานี่แหละ
เอ่อคิดถึงลูกแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้เจอกันนานนี่ยัง
โอ้ยสองปีเลยอ่ะ
สองปี
ใช่ สองปี สองปีเลยอ่ะสองปีเต็มเต็มเลยอ่ะอ่าโคราชค่ะ
โคราชอุ้ย จานนี้คือตำโคราชนะคะ สีน่ากินมากเลย อืม ได้เอาอะไรจะเอาชาเย็นหรือว่าอเมริกาโน่ ชาเย็นอร่อย ให้เท่านี้ก่อนนะมีก็อยากกินด้วย จริงๆขวดหนึ่งอะกินได้เยอะนะ เป็นไงคือขวดหนึ่งอะ ขวดหนึ่งอะใส่ได้เกือบสองแก้วเลยอะเนี่ยอืม เป็นไงโอเคป่ะ ขนาดหนึ่งขวดเนี่ยนะคะ คือสามารถแบ่งได้แบบ
ประมาณ
สองแก้ว แก้วครึ่งอะเนาะแก้วกว่าๆเกือบสองแก้ว
แก้ว
กินกันสองคนได้เลย ชอบปะเข้มข้นไหม ส่วนอันนี้นะคะ เมื่อกี้เอามาก็ <laughs> ตอนแรกเรากะว่าหนึ่งขวดก็เทไปหนึ่งแก้วเนาะเก็บไปกินที่บ้านค่ะ อันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะ ยี่สิบห้า เดี๋ยวขอล้างตรงนี้เลยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ขอล้างเลยได้ป่ะเพราะจะกินเลยค่ะ <laughs> คืออันนี้เขาก็ทำเป็นถุงขายสำหรับแบบซื้อกลับไปกินที่บ้านเนาะ แต่นี่ไงมีบอกเขาว่าจะกินเลย ผักบุ้ง ผักบุ้งอ่อน
ต้นอ่อนผักบุ้ง
ต้นอ่อนผักบุ้งใช่เนี่ย ตอนนี้ก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มมีความสโลว์เนาะ เดี๋ยวเรียกเขาเก็บเงินเลยแล้วกันเนาะพี่อ้อยเนาะ เพราะเดี๋ยวพี่อ้อยก็ต้องกลับไปทำงานต่อ ค่ะนั่งค่ะ
นั่ง
นั่ง
อ่าค่ะนั่ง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 มา
อ่า นี่ อ่ะ ถ่ายแม่ค้าหน่อยนะ
<laughs> ถ่ายไหมคะ
เผื่อใครจะมาตามรอยพี่มิไง
เหรอ
มากินที่หลังกระทรวงการคลัง
อ๋อ โอเค
ใช่ นี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนี่ยลูกสาวเนี่ยเป็นแอร์กาตาร์เหมือนกันนะ อ่า คุณแม่ไม่เจอน้องมาสองปีแล้วเนาะเมื่อกี้
สองปีสองปี
ที่บอกเนาะเมื่อก่อนเนี่ยพี่มิมากินเนี่ยก็จะเห็นน้องเขาก็มาช่วยคุณแม่เป็นประจำนะ
เออ
ตอนนี้ก็ลูกไม่อยู่ คิดถึงไม่คิดถึงหรอก
คิดถึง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 อยากเห็นหน้า
<laughs> คิดถึงคิดถึง
วิดีโอคอลก็ไม่เหมือนตัวจริงนะมิเออ
ไม่เหมือนไม่เหมือนสองปีนานเนอะ
เออสองปีอ่ะ
นานเดี๋ยวก็กลับแล้วแหละกลับไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้วนะ ตำส้มตำแก้เหงาก่อน <laughs> อ่าเผื่อใครอยากจะตามรอยพี่มิมากินส้มตำร้านเด็ดนะคะ ก็มาที่หลัง หลังกระทรวงการคลังนะคะ อันนี้ก็คือร้านพี่อ๋อยเนาะ
อืมใช่
ตำอร่อยพี่มิมากินแบบหลายปีมากินบ่อยนะคะ เมื่อก่อนอย่างที่บอกเนาะถ้ากลับมาเมืองไทยก็ต้องมากินที่นี่ ครอบครัวนี้เขาน่ารัก ทั้งพี่คนตำแล้วก็ลูกสาวด้วยตอนนี้น้องเขาไปอยู่กาตาร์แล้วไปบินที่กาตาร์พี่มิก็เห็นน้องเขาตั้งแต่ยังไม่ได้บินนะ <laughs> จนตอนนี้ไปบินเราออกมาแล้ว <laughs> ก็กลับมานะคะ ก็ยังมาชิมฝีมือที่นี่เสมอนะ อันนี้เป็นเพราะ ชั่วโมงละร้อย ขอบินด้วยนะคะ พี่มิคิดว่าเป็นเพราะ ไม่ได้ไปสแตมป์นะคะ แบบว่าเหมือนใช้บริการที่ห้างแบบเนี้ย แล้วก็คือพี่มิหลังจากเข้ามาที่ห้างก็ก็คือมาที่จอดรถเลยเนาะแล้วก็เอารถออกนะคะ โดนค่าจอดรถไป สามร้อยบาทนะ คือชั่วโมงละร้อยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เป็นการซื้อนะคะ <laughs> ซื้อประสบการณ์ละกันเนาะ เพราะว่าพี่มีเองก็ไม่เคยมาจอดรถที่นี่นะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเองนะที่ คือเราไม่ได้ใช้บริการห้างนะคะ แล้วก็เลยไม่มีบิลอะไรอย่างเงี้ยมาโชว์เจ้าหน้าที่คือคิดว่าอย่างนั้นนะพี่มีคิดว่าเขาต้องมีเรทสำหรับการจอดรถที่มาใช้บริการของเขาอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ไง แล้วเราก็ไม่ได้ ทำการแบบสแตมป์บัตรอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยโดนไปเลยนะคะ สามร้อย บาท